ธรรมะข้อคิดวันนี้ บุคคลที่เราควรจะจดจำ คนที่ทำให้เราลำบาก คนที่ช่วยเหลือเรายามลำบาก คนที่ทิ้งเราในยามลำบาก แม้แต่ตัวเราเราก็ต้องลำบากนะคุณโยม ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนกำหนดโชคชะตาฟ้าลิขิต ถ้าเราไม่ดิ้นรนสู้ชีวิต เราก็ไม่มีที่จะสู้ต่อไป ก็เหมือนเราสู้ชีวิตเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราจะสู้ก็ขอให้สู้ให้ถึงที่สุด เหมือนวันหนึ่งญาติโยม ไม่มีแรง ก็ต้องมีคนคอยดูเรา แม้วันใดวันเล่า คนนั้นก็เป็นเพื่อนเราในยามทุกข์ลำบาก ก็เหมือนพ่อแม่นั่นแหละ ก็เป็นเพื่อนเราในยามที่เราลำบากทุกกายทุกใจ แต่สุดท้ายท่านก็ไม่ทิ้งเราไปไหนในวันที่เราเจ็บป่วยไม่สบายใจ ก็เราพ่อแม่ของเราก็ยังอยู่กับเรานั่นแหละ เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด สู้เพื่อใคร สู้เพื่อท่านกับพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดีนะคุณโยม ก็เราก็ต้องสู้ให้ดีที่สุดของเรานั่นแหละ อย่าบังอาจไปสู้กับใคร สู้กับใจของตนเองให้ดีที่สุดนะ เจริญพรคุณโยม